เวลาที่ลูกค้าใช้ใหญ่มากหนักมากเราไม่ไหวนะคะให้เราใช้ศอกลงเนาะนะคะน้ำมันอยู่ในมือใช่ไหมทา นะคะทาน้ำมันที่ที่ศอกเรา นะคะเสร็จแล้วเราก็ สไลด์ขึ้นไปแบบนี้นะคะ สะบักเนี่ย ขึ้นไปแบบนี้นะ วนสะบัก วนไปให้นิ่มเลยนะคะ วนไปให้นิ่ม เดี๋ยวครูวนแป๊บเดียวก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนได้ทวนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ออกข้างนะคะออกข้างมา ออกข้างพอเราออกข้างนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไลท์แบบเนี้ยนะคะมันจะไปโดนปักสะบักเขาใช่ไหมครูให้เอาให้เอาลงนะคะพอลงเสร็จแล้วปุ๊บมันจะไม่ปัก นะคะแล้วเราก็วนเนี่ย เน้นการรีดสะบักตรงนี้นะคะศอกรีดลงไปเนี่ย คนส่วนใหญ่จะเจ็บตรงนี้จะปวดตรงนี้นะคะเนี่ย รีดสะบักไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อเนื่องมาช่วงที่สองช่วงอกนะคะ ช่วงอก นะคะ แล้วก็จะมาที่ช่วงเอว นะคะเนี่ยสมมติว่าเวลาที่ใครเขามีปัญหาในเรื่องของการปวดปวดเอวนะคะตรงนี้ เรารีดขึ้นไปแบบนี้เลยปวดเอวนะคะเนี่ย ที่ว่าปวดปวดอยู่มันจะคลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะเสร็จแล้วนะคะก็เป็นลักษณะ วนยาว นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้สองศอกเนาะ ศอกเดียววนสั้นนะคะศอกเดียววนยาวนะทีนี้นะคะเราจะใช้สองศอกช่วยวน นะคะเนี่ยเป็นลักษณะการฉีกออกลักษณะนี้ ฉีกแนวของสะบักฉีก นะคะ ฉีกสะบักเสร็จแล้วนะคะมาฉีกตรงที่ช่วงอก นะคะช่วงเอว ฉีกออกมา เสร็จแล้วก็ฉีกยาว ประมาณนี้ นะคะ